โดยสบายดี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนานาแฟมิลี่เด้อเนาะมื้อนี้เฮาก็มานาบ่าวลาวเนาะพาน้องธงมาหาเพิ่นเนาะเพราะว่าบัญชีน้องธงมีปัญหาเนาะก็เลยว่าพามาแก้เนาะอันนี้ก็น้องธงเนาะสบายดี
โอ้ยสบายดีโดยถ้าขึ้นจากเกี่ยวข้าวพี่น้องเลย
ว่า <laughs> โดย อันนี้น้องธงเนาะโดย
ไปดีบ่จ้อย
พาเพิ่นมาหาอาจารย์เพิ่นเนาะตอนนี้อาจารย์เพิ่นยังออกไปนอกน้อยหนึ่งเนาะ
มาเกี่ยวข้าวซอยพาน้องทงมาอันบัญชีธนาคาร
นี่เนาะอันนี้ก็คือเถียงนาบ่าวเนาะบ่าวลาว
เดี๋ยวไปซื้อปลาแดกก่อน
โดยสบายด
สวัสีดี
สบายดีอันนี้เอามาให้มาให้เจ้าอัน
หาก็ขึ้นไปเกี่ยวข้าว โอ้ยขอบใจละลาย
ให้หมวดกับเจ้าเกี่ยวข้าวจ้างคนเกี่ยวข้าวบ่
ประมาณสองสามคนนี่แหละฝากน้องธง
โอ้ น้องทงหิ้วขึ้นไปให้เพิ่นนะ
หิว หิวไปพุ่นโอ้โหอันเทียงลังหนึ่งแม่นไปถ่าเดี๋ยวเราไปซื้อปลาแดกก่อนพี่น้อง
อยู่พุ่นบ่อยู่เถียงกันบ่ โดย
โดยโดยสิตำหมูหง
โดย
สวัสดี
เนาะน้องธงกะย่างไปก่อนหน้าเฮาแล้วเนาะนี่ก็เถียงเถียงนาบ่าวลาวเนาะเมื่อยเนาะนอนตากแดดเลย ขึ้นไปเทิงบ่
ไปเลาะเบิ่งพุ่นบ่
คือว่าเอาขาตั้งกล้องมาตั้ง
เอาอยากให้เจ้าถ่ายค่ะ
โอเค <laughs> ทางเอื้อยเพิ่นสิขับรถไถเนาะ ไป ไปติด
ไป
ไปแก้ข่าวให้อาจารย์
ขับบ่เป็นดอกเนาะ แฮงเฮาหากเห็นผู้หญิงขับก็หลายคนเดะเนาะสำหรับรถไถนานี่เนาะ
ได้ เฮาน่ะ คันว่าพื้นว่านี่
แต่ว่าเราเราบ่กล้าเฮ็ด
เฮาขับเป็นอยู่แต่ถ้าติดแล้วเฮาติดบ่เป็น เพราะว่าเฮาใส่แฮง
เจ้าขับเป็นบ่ อันข้อยข้อยเคย อั่น เคยขับ อันมันคันน้อยกว่านี้ตอนที่ว่าเขาเจ้ามาเฮ็ดเดินหั้นเดะ แล้วเขาเจ้าใช้ใช้รถหั้นกวาด กวาดเม็ดเม็ดหญ้าเม็ดหยังหั้นนะ
อืม
เม็ดยางหั้นนะ
อืม
มันเป็นแบบรถไถนาแหละ ใส่เลขคือกันแบบนี้เลย แล้วก็ใส่
อืม
ใส่เกียร์เร่งเกียร์หยังคือกันกับอันนี้เลยหั้นนะ แล้วมันหักคันน้อยกว่านี้ แต่อันนี้มันคันใหญ่เราบ่เคยเนาะบ่เคยบ่เคยขับจักเทื่อ
เฮาตอนน่ะขับได้อยู่รถแม่เฮาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลืมแล้ว แต่หึงเลยเนาะ
เจ้าก็เก่งตั้งโตน้อยๆขับรถไถได้
บ่ก็แบบ น้อยหนึงนะบ่หลายแบบเฮียนก็แม่นนะนะก็ครึ่งได้อยู่แบบนี้
นี่เด้เราก็หมายไว้นี่เด้ อันนี้อันนี้เกียร์ถอยนี่ อันนี้เกียร์ว่าง เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
สองบ่จะไปได้บัดนี้ <laughs> หนึ่งสองบ่
อันนี้หนึ่งสองนี่น่าจะแม่นไปเนาะบางเทื่อตัวนี้
ถอยเด้
เด้ถอยนี่ตัวตัว
ถอยบ่
R นี่จะเป็นตัวถอย
อืม ตัวนี้ซีเมนตัวเบรกเนาะ
ตัวนี้ว่าง เกียร์ว่าง อันนี้น่าจะเป็นตัวไป ตัวนี้จะบืนบืนแฮงกว่าตัวนี้ประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่น
สำหรับอ่า
ตัวนั้นแหละตัวเบรก
ตัวนี้ว่ะ
แม่น
จังว่าคือสิแม่นหากมันมีเบรกมืออยู่นี่นำได้นี่
โดย
หรือว่าอันนี้แม่นไปกับถอยวะมันหลายอย่างเนาะเราเราก็บ่รู้เนาะ
เป้ รถจักเลขนี่สองเลขบ่
สองเลขนี่เด้หนึ่งสองนี่
เป็นอยู่แต่รถสองเลข
นี่วาง
เจ้าหันแล้วว่าเป็นอยู่ <laughs> เฮายังบ่ฮู้ได้ว่าจักเลขนะ
รถหั้นมันก็มีบางบางรุ่นมันมีฮอดเก้าเลขเนาะบางรุ่นก็
รถไทยนี่ได้
บ่รถขี่นี่นะ บางบางยี่ห้อก็มีฮอดเก้าเก้าเลขเนาะบางบางยี่ห้อก็ห้าหกซี้นะ
อืม อืม
คืออั่นพวกรถเกียร์กระปุกก็ห้าหกหกมาใส่อั่นเกียร์ว่างเกียร์ถอยก็เป็นหลายหลายอยู่
เจ้าว่าจักหยังนี่
จักหยังจักรถหั้น
แม่นจักรถไทยนี่โกลเด้นโบบ่หรือมีหยัง
บ่รู้แล้วมาถามเราเราบ่รู้เลยเนาะ
จักตะกี้ผู้ได้นี่
รถคูโบต้าบ่แม่นบ่
แม่นแล้วว่าเฮาก็บ่ฮู้ <laughs> อ่านบ่เป็นภาษาอังกฤษ
แต่กี้ตอนสมัยแม่เฮ็ดนาเนาะก็เคยมีอยู่บัดแล้วชาวเฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ขายออกเนาะสำหรับรถรถไถนา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเนาะทุ่งนาอิหยังก็บ่มีเนาะ
ป้าน้องปลาล่ะบ่
ปิดปิดเลย
ปลาลายได้เห็นบ่จอนเราอันใส่เบ็ดถ่ายคลิปหั้นนะ
อยู่
เนาะ
เคยเห็นเราแต่ใน YouTube บ่
อันนี้ก็
โดย
เอ
น้องธงเนาะเพิ่นมาเจอ่กับอันพ่อเฒ่าพาย
อ มื้อนี้อ่าได้ได้เจอกันเนาะอ่าน้องธงกับพ่อเฒ่าพายพี่น้องเพราะว่าอ่าพ่อเฒ่าพายเรามาเกี่ยวข้าวซอยเฮาอ่าสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็บ่ฮู้ว่าอ่ามื้ออื่นสิมาบ่หรือว่าจังได
อยู่นาบ่าวลาวเนาะ มาจนแล้วพู้นแหล้วเนาะพ่อเฒ่า
แต่ก็คือ
จังหวะ
อ่ามื้อนี้คือบุกฮอดเถียงนาอ้ายเนาะมื้อนี้เนาะน้องธงเนาะ
มื้อนี้ก็อยากมา
หึ
เปลี่ยนอันบัญชี YouTube แหน่บัญชีอันนั้น
บัญชีธนาคาร
บัญชีธนาคาร
เปลี่ยนบัญชีธนาคาร
แม่น
แม่น
ออกจากเอเซนอ่าบัญชีลาวค่ะบ่สิเอาเป็นเงินบาทบ่บัดนี้
แม่น โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยได้ยินอยู่ได้ยินน้องพามีเพิ่นเว้าอยู่อันว่าทาง YouTube น้องธงมีปัญหาว่าซั่นเนาะเรื่องเอ่อเงินนี่แหละพี่น้องอ่า YouTube บ่โอนเงินให้แม่นบ่อื
โดย
มเป็นจั่งใดเห็นพ่อเฒ่าพายหนุ่มบ่
ก็หนุ่มอยู่
เมียเราเคยเห็นเมียเราบ่
เห็นเห็นเห็นอยู่ใน YouTube นี่แหละ
ที่ว่าเมียเราได้เมียเด็กเมียเด็กหั้นเด้
โดยเห็นอยู่
แต่ตอนนี้เพิ่นก็
เคย เคยเห็นอยู่เนาะ
โสดแล้วเนาะพ่อเฒ่าเราโสดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีแล้วบัดนี้ คือถ้ามีก็คือมีสิหาใหม่แล้วนี่เนาะ น้องธงสู้เราบ่ได้เด้ค่ะเออ
ยอมแล้ว
ยอมแล้วน้องธงว่าเนาะ
น้องคงยอมเลย
ก็คือสิได้ลงเกี่ยวข้าวซอยอ้ายอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ลงอยู่
ก็ได้ลงอยู่
อื
ก็มีแต่ให้อ้ายอั่น
ม โดยเปลี่ยนบัญชีแล้วจัง
เปลี่ยนบัญชีแล้วก็สิลงไปซอยเล็กๆน้อยๆแหละมันอยู่อยู่ค่ำบ่ได้อะนะ
อ่า โอเคโอเคนะพี่น้อง อืมอืมก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าลงไปแบบเอ่อหาฤกษ์หายามเนาะมาแต่สวรรค์นี่บ่ทันนะนี่เนาะ
เขาออกดิ
บ่บ่สามีนาเราเฮ็ดเวียกอยู่หลัก35แล้ว
แม่น
เอาเราย้ายมาพี่แล
แม่นอยู่อเมซอนนี่เด้
แม่นปั๊มปตทเด้
โอ้ยสะบ่ยากสบานนี่
อยู่ใกล้กับเจ้าแล้วบัดนี้เรา
เอาเอาเอาย้ายมาพี่แลสามีนาเนาะ
เราย้ายมา
เข้าธนาคารนี่คือแบบ
สองอาทิตย์แล้วเนาะ
สบายเลยบัดนี้เนาะรู้จัก
โดย
เอ่อกับสามีนาเพิ่นพี่น้องเนาะสาวธนาคารนั่นแหละโอ้เราอยู่นี่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
แม่น แล้วย้ายมาใกล้สิได้เดือนแล้วบ่น้องธง
จะ
สองอาทิตย์
ประมาณสามอาทิตย์เนาะ
บ่บ่เราเราพักอยู่ไสซะบัดนี้
ฮอดบ่ อยู่เฮือน
จนเดือนหนึ่งบ่แฮง
แล้วเที่ยวเมื่อใด
เที่ยวเมื่อพุ่น
ทำแล้วเมื่อไงเลย
แม่น
ว้
เราเลิกเรียกสี่
เป็น
า
โมงเลย
เดือนแล้ว
นั่นแหละข้อยก็ว่าเรามานี่ได้เดือนหนึ่งแล้วนะ
ฮอดแล้ว
ข้อยคือบ่ฮู้
ฮอดแล้วใด
ถ้าว่าสอง
เนาะว่าสามีนา
เดือน
อาทิตย์
บ่ฮอดแล้ว
มาเฮ็ดอยู่พี่เนาะ
เดือนปลายแล้วเรามาเห็นนะเดือน
เราบ่ได้เว้าเด้เราบ่ได้เว้า
แม่น
ปลาย
ยังยังบ่ฮอดเดือนปลายยังบ่ฮอด
ให้ฟังได้ว่าเราอัน มาอันเฮ็ดเวียกอยู่นี่หั้นนะอยู่หลัก 35นี่
อืม
เราย้ายมาได้ใกล้สิฮอดเดือนแล้วประมาณนี้แหละ
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ฮอดเดือนแล้วใดอันนี้ก็เบิดเดือนเงินเงินเดือนเรายังบ่ออกเลยนี่นะ
บ่ยังบ่ฮอด
อาๆ
น่ะ
เดือน
แม่นเรามาตอนนั้นหั้นพอดีเงินเดือนน้องธงออกเนาะ
แม่น
วันที่
อืม
ตอนนั้น
23ไม่แม่นแม่น
โอ้ย ครบหนึ่งเดือนแล้ว เดือนประมาณ10กว่ามื้อแล้วว่าจักเนาะ
แม่น
เพราะว่าอันอันน่ะ
ปลายแล้ว
เงินเดือนน้องธงออกสุดก่อนแม่นบ่
แม่น
อา
ออกสุดก่อนวันที่ 26
หลังนั้นน้อยหนึ่งแล้วเราก็ย้ายมาเนาะ
คือ คือเราเราอยู่หั้นเราเป็นแนวใดคือว่าได้อัน
บ่เราอยู่หลายปีแล้วทาง
อันน่ะ
อยู่หลายปีแล้วทางเพิ่น
อันน่ะเพิ่นย้ายออก
ธนาคาร
ย้าย
นอก
หั้นจะย้ายอยู่
ให้ย้าย
อ๋อทางธนาคารนี่คือแบบย้าย
เรื่อยๆใด
แม่นแบบ
ให้มาอยู่พี่ประจำ
แม่น
เปลี่ยนคนใหม่เข้าไปในแบบนี้นะได้ยิน
อยู่พี่เนาะ
แบบ
เขาเจ้า
เราว่า
ว่า
จะเปลี่ยนหมุนกันบ่ให้อยู่บ่อนเก่าโดน
แบบว่าห้าปีห้าปีแล้วให้ย้าย
ห้าปีแล้วให้ย้าย
เทื่อหนึ่ง โดย
อ๋อแบบว่าสาขานะพี่น้องมันสิมีอ่าบ้านหลัก35นี่ก็มีเนาะธนาคารการค้าแล้วก็เซโน แล้วก็เกงกอกนี่ยังบ่มีเนาะเกงกอกนี่ก็มีแต่ธนาคารอันอื่นพี่น้องเอ้ยแต่หลัก35นี่มีการค้าเนาะแล้วก็มีพัฒนาลาวพร้อมตอนนี้เนาะอ้าวแสดงว่าเวลาเราเฮ็ดหยังนี่ก็เข้าไปหาสามีนาเนาะอ่ามีปัญหาหยัง
โดย
แม่น
ก็เข้าไปหาเราได้พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันบัดนี้บ่ได้ฮู้เลยได้สามีนาบ่ได้บอกกันเลยว่าอ่าเพิ่นมาย้ายมาอยู่พี่แล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เราเอาลงในคลิปอยู่ในช่องเรา
อืมข้อยก็บ่ได้เข้าไปเบิ่งก็เลยบ่ฮู้
เออ
ไปซะเข้าไปเถียงพู้นไปเฮ็ดอยู่เถียงพู้นแหละพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเถียงใหม่อ่ามื้อนี้ปั่นข้าวได้
โดย
โดย
ปั่นข้าวกับบ่ฮู้ว่าเราทอนได้จักกระสอบพี่น้องเอ้ย
สามีนาเราก็ว่าเราอยากเข้ามาหาเจ้าอยู่ได้หั้นแต่ว่าเวลาพักเรามีแต่ชั่วโมงเดียวนะ
อ๋อ โดยโดยมาก็บ่ทันเนาะ
โดย
อันเพราะว่าอันเข้ามาแต่พุ่นก็หลายกิโลประมาณ10 10กิโลเนาะพี่น้องจากอันน่ะจากหน้าทางเข้ามาพี่เนาะ
สิบบ่ โอ้
เออก็ไกลเติบได้
ไกลเติบเนาะ
หนทางมันก็ขลุกขลักเนาะ
บัดนี้เพิ่นผัดขี่
ทุกเจ้ามาทางลัดบ่
บ่จะค่อยมาทางบ้านซอกวางนี่เด้
อืมอื อืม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 โอ้
อ่าได้กินข้าวใหม่บ่ปีนี้
ตอนนี้ก็อยู่เถียงนาบ่าวลาวเนาะเพิ่นปั่นข้าวแล้วแล้ว
กินข้าวใหม่ได้อยู่อืมอืมอืมจง
เนาะสะดวงเพิ่นก็จับกล้องให้น้องธงเนาะ
โดยสบายด
สบายด
สีอีบมันนี่อยากเตี้ยๆเนาะ
โดย
ได้เปลี่ยนกันจับเนาะบางเทื่อก็
คือคือว่าสั้นๆเนาะทรงเนาะ
คือบ่ใส่สอบสีส้มบ่าเรา
ส่อง
แล้วก็เจ้าเอาพวกปั่นได้ก็เจ้าเอามาให้
แต่ทุกมื้อนี่เพิ่นใส่สอบส้มลายเด้
สอบอันนี้นะอันตากแดดหลายบ่ได้เดะ มัน
มันยืด
ต่าง
ขาดเดะ
บ่มันต่างต่างตะกี้บ่กระสอบนี่ฮะ
บ่สอบนี่บ่ได้เคลือบ UV เด้อบ่าว
คือสั้นๆหนึ่งค่อยว่าได้
แต่สอบสีส้มนี่มันสีอนนาเด้
บ่บ่บ่สั้นแต่ว่าสอบอันนี้นะ
ตะกี้คือว่ายืด
อันนี้มัน
คันถูกหมอก
แม่น
เขาเห็ด
ถูก
แม่นใส่
มาใหม่
ถูกหมอกถูกแดดหลายแล้ว
ใส่เธอเดียวนี่น่ะ
แม่น
ใส่เธอเดียวแบบว่าอันอันนั้นรอด
แล้วจะเปื่อยนี่เนาะ อันนี้ข้าวนาเพิ่นเนาะงามงามมึงไหม
แม่นแม่นแม่นเข้าหน้าปีพี่น้องนะ
อันนี้จับหน่อยเดียวก็คูไปเลยบางเนี่ยซะ
อ่า
นั่นแหละ
หมัดได้อีกบ่เลยใส่เต็มค่ะ
เอา
บ่
เอาตาก
ก็คือเวลากระเจ้าปั่นกระเจ้าสิใส่ให้เต็มแบบนี้แล้วเราก็ไปทอดออก
พอน้องอีกตัก
แม่น
แม่น
เอาอีก
นะเราก็ไปตักออกอีก ตักออก เพราะว่าถ้าถ้าเราอันเฮ็ดพอดีมันก็ลุบเราแล้วอะ
โดยโดย
เนาะ
ก็จะไล่เป็นสอบหวะ
กระเจ้าไล่อ่า20สอบต่อสอบหนึ่งกระเจ้าเอา
โอ
อืม
ก็ประมาณนี้แหละเวลากระเจ้าปั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย
้
แม่นแม่น
ครับแล้วกับอันโอเคอยู่เนาะ
โดย
เออ
เขาปั่นซาวสอบเลยเขาเอาสอบหนึ่ง
บางบางคนก็ 15ได้ บางคนก็15 15 สอบก็สอบหนึ่ง
สิบห้าสอบต่อสอบหนึ่ง
แม่น
อืม
อันนี้20ก็พอปั่นอยู่พี่น้องพอปั่นอยู่
อันนี้หันแม่นเพิ่นจะบ่ได้เอาเป็นเงินเนาะค่าปั่นนี่เพิ่นจะไล่เป็นเป่าข้าวเนาะ
แม่น เพิ่นเพิ่นมีแต่เอาข้าวอย่างเดียว
แม่นแม่นแม่น
เอาเงินให้เพิ่นก็บ่อยากเอาปานใด
เอาข้าวมันสิได้หลายกว่าเอาเงินบ่จัก
เนาะพวก แม่นพวกพวกปั่นข้าวนี่พี่น้องก็เจ้าอันอ่าช่วงนี้ก็เจ้าได้ดีได้ ไปสะลงมืออันน่ะแล้วเนาะรักษา15
ทางไหน
เออ
สั้นคือกันได้ดวง
จงเอาไปใส่จงเปียก
ลมแฮงเนาะ ลมเย็นดีเนาะอยู่นาบ้านเรา
ใช่เอเชน ชีเอเชนนะ
ลมเย็นมาอยู่นาเจ้า
บ่แม่นอยู่ในเครื่องนั่นเพิ่นบอกมีแต่โหลดออกมาใหม่เลย
โดยโดย เออบ่บ่เอาเอาเครื่องนั้นมาดู
เอาเครื่องนี้เอาตัวนั้นมาถ่ายคลิปบ่ทง
เอ้าตัวนี้ตัวต่ออยู่แล้วบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันอันนั้นแล้วแล้วก็จึงอันนั้นก็ได้
หรือว่าโหลดโหลด
บ่
NBCR1 เข้าตัวนั้นบ่หรือว่าแนวใด
บ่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 แม่นบ่ได้อันนั้นเอเชนสิดึงเอเชนออกมาอืมอืม
กินน้ำบ่กินน้ำบ่จะกินน้ำบ่
เอ้ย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 
เจ้าดวงได้พิษแล้วบ่
เอ้ยเขียวสองเหลี่ยม
ยัง
กระต่ายน้อย
ขอสองเถื่อเลยเด้อ
บ่
ขอวันที่สิบสี่เดือน เดือนนี้เดือนสิบเนาะขออีกเอ้ยมีนาขอให้อีกมื้อหน่อยดิ
อืม
แถวนี้มีสัญญาณแฮงเลยเอาโหลดแป๊บเดียวเข้าปุ๊บเลย
แม่น แม่น
ได้อยู่
Unitel ได้อยู่นี่นะ
อืม
บัญชี
เด้ค่ะบักเล่นไหนบ่เห็นบ่บักเล่นบ่
ตอนนี้ทางอาจารย์ลาวก็กำลังเบิ่งบัญชีให้น้องธงอยู่เนาะ
เด้ตะแตนใหญ่
บัญชีโดน บัญชีลาวโดนปิด
เพิ่มบัญชีบาทให้น้องธง
อืมสิเปลี่ยนบัญชีใหม่ให้สิเปลี่ยนบัญชีเอาเป็นเงินบาทบัด
แต่เดือนนี้นะบ่ได้เงินเลยแม่นบ่
ได้ได้ได้มันก็โอนให้คือเก่า
ได้แต่ว่าแบบเออ
ได้อยู่แต่ว่าพอ
เงินเงินก็สะสมอยู่หั้นแหละ
เพิ่นบ่โอนมาให้ถ้าเพิ่นถ้าโอนมาให้เดือนหน้า
เงิน
บ่บ่
บ่เดือนนี้แหละ
คันเอาบัญชีใหม่เข้ามันเข้าเลยนะเงิน
อืมถ้าเราเปลี่ยนบัญชีใหม่เข้าแล้วเข้าเลยแม่นบ่
แม่น
คิดว่าเพิ่นถ้าโอนมาให้เดือนหน้าบัดเดียว
นี่เด้มันเขียนบอก YouTube มันเขียนบอกว่าอ่าบัญบัญชีนี้ปิดไปแล้วอะไรปิดบัญชีนี้ไปแล้ว เอาออกไป เอาบัญชีใหม่เข้า เพิ่มบัญชีใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ้าวบัตรเฮีย
บัตร ATM เหียแล้วต้องเก็บเอาไว้
เก็บไว้เพิ่มบัญชีใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
เรานึกว่าถือบัตรประจำตัวอันนี้บัตร ATM ซั้นเนาะมีแต่เอาบัญชีเขาแล้วก็แล้วติเนาะ
หึ
มีแต่เอาแต่บัญชีเขาแล้วก็แล้วบ่
แม่นเดี๋ยวบัญชีใส่แล้วก็แล้วใช่ใช่มีนะ
โดย ฝากเบิ่งแหน่เด้อ เบิ่งให้น้องธงแหน่
โอเค โอเค สาวมีนาพี่น้องเอ้ยจะเป็นห่วงน้องธงอยู่
แม่นน้องธงบ่มีเงินใช้เด้ฮอดเดือนแล้วเงินยังบ่ออกเนาะเพิ่นก็ย้านมีปัญหา
ค่าฟืนค่าไฟบ่โท
ค่าไฟก็มาแล้ว
ค่ากินค่าอยู่นี่แหละ
เฮ็ดหยังซะปัจจุบันนี่
เราก็ถ่ายคลิปแล้วก็เฮ็ดถ่านช่วยแม่เฒ่าอยู่เรือน
โอ้
อยู่เตาถ่านนั่นแหละแม่เฒ่าหลักสิบสองเนี่ยเรามาเฮ็ดถ่านอยู่
เครื่องนี้ Facebook เป็นเพื่อนนำข้อยอยู่บ่
คือว่าเป็นอยู่
เป็นอยู่เนาะ
ภาษาลาวเลย
แม่นบ่ลองไปเครื่องเราจ้ะ
ได้อยู่
บ่ไปเครื่องเราเลยแม่นบ่วะ
อยู่ในเครื่องนี้ซะ
ทางไอ้แซงก็จับกล้องให้น้องธงอยู่เนาะ
คันว่าเฟซตัวนั้น
สลับมันก็ได้ติ
ได้
นี่ๆ
เป็นภาษา อืม ไทยก็ได้
เออ Facebook ตัวใดตัวใดวะตัวนี้เนาะ
โสดๆบ่ทงได้
หรือว่าตัวนี้วะที่ว่าจะโทรหาข้อยนี่วะ
ตัวนี้ก็ตัวนี้
หลายอีหลีน้องธงนี่ที่เรียกว่า Facebook กะด้อกะเดี้ย
สี่สี่เฟส
เนาะผู้เดียวยังใช้เฟซพิลึกแท้นี่อืมชื่อชื่อธนาคารที่กรอก เออจะเปลี่ยนให้ใหม่บ่นี่นะบ่
เปลี่ยนอันไหน
เปลี่ยนเลย
น่าจะเปลี่ยนใหม่ที่
อืมเอ็นทางการลาวเอ้ยทางธนาคารลาวบ่เห็นแหละเพราะว่ามันถูกปิดเลยเด้อซะบ่เห็นเงินเขาเจ้าก็อันนั้นเขาเจ้าก็ตีกลับนะ C O E T O E B L A L A เพิ่มหมายเลขบัญชี <coughs> ศูนย์สามสี่หนึ่งสองสองหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปดสี่หกสามหกสามแปดหกศูนย์สามสี่สองสองหนึ่งสองสองหนึ่งแปดหนึ่งแปดที่ ชื่อชื่อในบัญชีธนาคารชื่อธนาคาร โอเค
ได้
สามสี่
ศูนย์สามสี่หนึ่ง
สองสอง
สองสอง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
สี่หก
สี่หก
สามแปด
สามแปดหก
อืมอะโอเค บันทึกไปเลย เปลี่ยนบัญชีใหม่แล้ว เป็น เป็นเงินบาทไว้
เรียบร้อยเนาะ
อ่าโอเค พี่น้องตอนนี้ก็เปลี่ยนบัญชีแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะเปลี่ยนบัญชีธนาคารให้น้องธงแล้วอ่าแรกๆว่าอ่าธนาคารถูกปิดพี่น้องในเอเชนนี่บอกว่าเอเชนบอกว่ามีปัญหาเนาะก็เลย
เดือนหน้าว่าสิได้หาเงินบัดนี้
ก็เลยเปลี่ยนใส่ใหม่ก็รอลุ้นนำกันนี่แหละ ถ้าถ้ามันมีอีเมลสีชมพูมาก็แต่ว่า YouTube เพิ่นโอนเงินให้ถ้ามันบ่มีก็รอพู้นแหล้ว วันที่22เดือนอ่า
เดือนหน้าอีก
บ่ได้เดือนหน้าและเดือนนี้แหละวันที่ 2เดือนนี้แหละ
บ่
มื้อนี้ก็เดือนเดือนสิบเอ็ดแล้วเด้ทง
มื้อนี้วันที่หนึ่ง
แม่นมันวันนี้วันที่หนึ่งเนาะ
อ๋อ
ก็มีแต่รอ
มันจะเป็นเดือนใหม่
เหลืออีก
รอวันที่
แล้วบัดนี้
21 มื้อ
22 ถ้า ถ้าบ่เห็นอีเมลเอ่อสีชมพูแจ้งมาหั้นนะก็มีแต่รอรอวันที่22
นับมื้อไปเลยน้องธงเหลืออีก 21 มื้อไปเลย
แม่นนำมือไปเลย ถ้า
นับมือใหม่เลยบัดนี้เนาะ
มื้อนี้ก็วันที่หนึ่งอะเด้
แม่นถ้า ถ้าถ้าเห็นอีเมลส่งมาสีชมพูแบบนี้นะอ่าวิธีการชำระเงินนะอ่าแบบนั้นนะ YouTube โอนเงินให้นะ อ่าหรือว่าสิเข้ามาเบิ่งในนี้ก็ได้อันนี้เข้ามาเบิ่งในนี้ที่อ้ายดึงออกมานี่เด้ AdSense ตัวนี้อ่าเข้ามาเบิ่งอ่าคือคือข้อยสอนเจ้าตอนนั้นแหละ
อ๋อ มันต้องแจ้งเตือนเข้ามาโลดในอันบัญชีนะ
เออมันบ่ยากดอกนี่
คันว่าเงิน
เห็นบ่นี่ถ้าถ้ามันชำระถ้ามันชำระให้มันสิย้ายมาพี่เออจากจากหน้าแรกย้ายมาพี่
อ๋อ
จบแปลว่ามันโอนเงินให้
โอเค
แต่มันยังบ่โอนให้ก็คือแบบผมอันนั้นมีแต่รอวันที่22อย่างเดียว
เข้าใจเข้าใจ เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วแล้ว
ที่เรียบร้อยเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นจั่งใดความรู้สึกบัดนี้โล่งแน่บ่
ลงแล้วบ่บัดนี้
ลงแล้วลงแล้ว
ดีใจแล้วยิ้มออกได้แล้ว
ฮะ คือว่าเศร้าน้องธงเศร้าแท้ว่าเห็นในคลิปบ่มีอันน่ะกระจิตกระจายถ่ายคลิปเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เงินบ่ออก
เงินบ่ออก
ดีใจแล้วเนาะยิ้มออกแล้ว
เนาะเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้น้องธงเฮ็ดคลิปอ่าต่อไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็มีภาระหลายเนาะภาระหลายอันพอสมควรอยู่ค่าฟืนค่าไฟพี่น้องคุมื้อยังส่งอ่าน้องอยู่บ่หรือว่ายาแล้ว
โดย ค่าไฟก็มาแหน่มื้อนี้ ก็ส่งอยู่ได้
ส่งอยู่ช่วยเพิ่นอยู่
โดย
อืมเงินเดือนเพิ่นก็บ่บ่บ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ายอดวิวเพิ่นก็เริ่มอ่าลดลงหลายเติบแล้วเพิ่นก็ได้เนาะอ่าคุมื้อนี้เฮ็ดคลิปทั่วไปคือเก่าถ่านยังเฮ็ดอยู่บ่
โดย ถ่านมีแต่
หึ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดนำแม่เฒ่าเรานะ
บ่ได้พ้อกันแต่เฮิงนั่นแหละข้อยกับน้องธงพี่น้องเอ้ยตั้งตั้งแต่ช่วง
ดำนาพู้นแหล้วบ่
บ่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 แม่นดำนาดำนาแล้วแล้ว
แม่นบ่ ช่วงใดวะเราก็
เอ่อไปช่วงอันน่ะป้านางเฮ็ดถ่านน่ะเด้
อ๋อ
แต่ช่วงป้านางอันซื้อที่ใหม่ๆให้เด้เอ่อเอ่อแล้วก็แล้วเลยแล้วก็บ่ได้เข้าไปบ่ฮู้ว่าเอื้อยเกษาเป็นจั่งใดเนาะผ่านกฎแล้วบ่ YouTube อยู่หยังเนาะ
อันนี้เราก็บ่ค่อยรู้คือกัน
เราก็ บ่ได้อันนั้นพี่น้องเพิ่นก็โทรมาอยู่มื้อนั้นโทรมาว่าสิมาเกี่ยวข้าวให้ แต่ว่ายังติดทางบ่าวเชียงเพิ่นบ่าวเชียงยังรับเราไปเกี่ยวข้าวนาพ่อตาเราเด้อ่าเพราะว่าอ่าช่วงนี้อ่าหมู่คู่ก็เกี่ยวข้าวหลายพี่น้องเอ้ยเราก็คือกันยังยังหลายอยู่พี่น้องยังอีกประมาณ4-5มื้อพุ่นล่ะจั่งชีวิตอันนั้นเรื่องเกี่ยวข้าวหั้นนะเพราะว่าอ่าหาคนเกี่ยวข้าวค่อนข้างสิยากคุมื้อนี้เพิ่นอ่าไปผู้ที่ว่าเพิ่นจ้างแพงหั้นนะเพิ่นก็ไปเนาะเราผัดบ่มีเงินเราก็สิอันนั้นสิให้เพิ่นถูกแหน่หั้นนะอ่าก็สิประมาณนี้ก็มีแต่หาคนรู้จักเพิ่นอ่ามาช่วยเนาะทางพ่อเฒ่าพายนี่ก็คือแบบเรามาสามมื้อแล้วพี่น้องอ่าทางน้องธงมาเห็นพ่อเฒ่าพายมันก็คือแปลกๆแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
มื้อนี้ก็ น้องธงก็สิได้เกี่ยวข้าวซอยบ่าวลาวได้อนี่
อ่าจักเล็กจักน้อยเนาะอา
แม่นตอบแทนน้ำใจที่ว่าบ่าวลาวเพิ่นนั่นเบิ่งบัญชีให้
โดยโดยโดยเอาเอาเอาก็คิดว่าสิมาหลายมื้อแล้วบ่หรือว่าอันน่ะบ่บ่คิดสิมาเลยหรือว่าจั่งใด
ก็อยากมาอยู่ ก็อยากมาอยู่ แต่ว่ามันแบบรถจักรก็อยากยากๆแหน่นะ
อ๋อมื้อนี้ก็เลยอันนั้นอ่ามากับลาวเนาะอ่าสาวดวงแล้วก็
โดย ให้เอื้อยแสงเพิ่นพามา
โดย
อ๋อชื่อแสงเนาะแต่ว่าชื่อช่องน่ะชื่อ
พาเพิ่นมา โดย นานาแฟมิลี่
นานาแฟมิลี่
โดย
อืมฝากไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
เป็นคนสวรรค์เลยบ่
อันน่ะเป็นคนนครหลวงเนาะ แต่ว่าหากมาอยู่สวรรค์แม่น
แต่ว่ามาอยู่พี้ อื มโอเคไปเป็นกำลังใจให้เราแอันนี้พี่น้อง พิมพ์ภาษาไทยแล้ววะ
มันมีภาษาอังกฤษแหน่แล้วก็ภาษาไทยแหน่
อ๋อ พิมพ์เข้าไปก็พอเลย
แม่น
เฮ็ดแต่ด้นแล้วบ่นี่นะ
อันน่ะตั้งช่องหั้นได้ห้าเดือนแล้วนี่แหละประมาณนี้แหละ แต่ว่าอั่นเราคอยเฮ็ดไปบ่รู้จักไผหั้นนะมาเจอกับเขาน้องธงนี่ก็เจอโดยบังเอิญ
อ
ก็เลืยว่าได้รู้จักกันแม่นแล้วก็เลยแม่น
ม ก็เลยแบบ ได้รู้จักกันอ่า โอเคเนาะ อ่า แล้วก็เฮ็ดคลิปแล้วกับน้องธงเนาะบางทีก็กับสามีนาแน่แม่นบ่
แม่น แม่นแม่นแม่น
อ่า พี่น้องเอ้ยก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านกฎแหละ ตอนนี้ใกล้แล้วบ่
โดยเดี๋ยวนี้หั้นยังเก็บเวลาซื่อๆเนาะผู้ติดตามหั้นผ่านแล้ว
โอเคโอเค สู้ๆเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ต้องมีความพยายามเนาะ
ขอนานาโทรมา
อ่า ของอ่าสาวดวงเพิ่นนี่ก็รอแต่พินอย่างเดียว
โดย
ของน้องธงก็แก้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยดีใจกับน้องเพิ่นได้หลายเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เฮากับน้องธงแล้วก็อันกับอ่าสาวดวงแฟนเพจแล้วก็สาว
สาวแสง
อ่าสาวแสงเนาะอ่าอ่าขอโตวจบคลิปไว้สำนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามไปแล้วเอาสบายดีสบายดีเด้
สบาย
สบายดี
อ
ดีหาน้องธงปิดเลย
โอเคเนาะตอนนี้ก็ทางเมืองทองก็สิปิดคือกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ทางอาจารย์มันก็เห็นให้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเมืองทองก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่ซีเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปของน้องทงตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ขอโฆษณาเนาะทางน้องทงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อพี่น้องสบายด
โดย โดย
ี
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง
EP สาม